เกมหลอกเด็กจัดอะเฮ้ยน่ากลัวเลย
มัน
เออ
ผีจะโผล่มาตอนไหนอะแกะวิ่งไปไหนอะ
เกมว่าเก็บ แน่ วิ่งลงด้านล่างวิ่ง
แพะ
เปิดยังเปิดยังเปิดยัง
ลงด้านล่าง
ไม่พี่ผมเดินตามแพะแล้วตอนนี้มันมาชั้น3
เอางี้เอางี้เอางี้รวมไม่คือรวมก่อน
เฮ้ยเฮีย
อะไร
เฮ้ยโอ้ โบ
เอาดูพี่อ่ะ
เออแล้วพี่อ่ะพี่ไปทำไมคนเดียวอ่ะ
ไอ้ มึงอย่าทำกูช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้ เหี้ย
เราไม่รู้คนจะได้หรือไม่รู้
เกมติงต้องมันกลัวกันนะมันกลัวเกมติงต้องแบบนี้กันเหรอเฮ้ยกดดิ
ออกไปได้แล้วเราเริ่ม 3
เกมติงต้องกันเนี่ยมากดเลย
มา
กดเลยกดเลยกดเลย
ไม่สนใจตอนนี้วันนี้เราจะ
มาแล้ว
โอ้ย
บีมอย่าตลกเกมนี้มันเป็นเกมหลอกเด็กบีมเออสกิปไม่ต้องดูหรอกไดอารี่ไดอะล็อกอะไรอะ
ได้เลยไดรี่อะไรกด F กด F เปิดไฟฉายเปิดไฟฉายมองเพื่อนก่อนมองเพื่อนก่อน
นี่มันที่ไหนกันอ้าวสวัสดีเนน
เอาไอ้อ้วนใครเนี่ยกูจำได้กูจำได้อยู่ด้านหน้าเนี่ยทางเข้าอ่ะ
เอ้ยตอนนี้เราอยู่ในไหนเนี่ยป่าช้าแถวแถบแอฟริกาใต้หรือเปล่า
นี่ต้องขึ้นตรงนี้
ตรงไหนเออนี่ไงเจอแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ฮึบ ฮึบอึบ
แผ่นอะไรหลอกเด็กอ่ะไม่ต้องอ่านหรอกเฮ้ยตามมาตามมาตามมาอย่าหลอกเด็กได้เดี๋ยว
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
ทุกคนเราต้องไปเก็บของอะไรนะ
ไม่คือ หาไม่คือเราต้องหากุญแจก่อนพุทธเราต้องหากุญแจมาเปิดประตูก่อน
ไอพี่ไม่เก็บถังน้ำมันตรงนี้เลยหรอเก็บไปดิ
เราต้องกุญแจดิเราหากุญแจก่อนได้ไหมล่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
โอเคเราทิ้งถังน้ำมันละเจอแล้ว
เดี๋ยวผีมาสโลไม่ได้เว้ย
เฮ้ยเสียงใครอ่ะเอ้า
คืออะไรอ่ะเฮ้ย
หมา
โอเค
ไม่มีอะไรนี่เอ้ยนี่ถังน้ำเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมเยอะแยะวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราเปิดบ้านไม่ได้เว้ย
กงอะไรอ่ะพี่
อันนี้คือ first aid
แกะแกะ
นี่ไงเนี่ยทางลงมีบันไดอยู่แต่ว่าเราหาของไม่เจอเราจะต้องไปหาของข้างใน
แกะหรือเปล่า ไม่คือเราอ่ะต้องหากุญแจเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเปิดเราต้องหากุญแจก่อน
ทางล็อกหมดเลยอ่ะ
เออแต่
พูดนะ
แล้วกุญแจมันจะอยู่ไหนอ่ะพี่
ว่าจะ หากุญแจใช่ไหม
เราลงไปใต้ดินก่อนไหมเราลงไปใต้ดินก่อนไหมบีมทางใต้ดินอยู่ไหนนะ
ไปดิ
พี่แล้วทางไม่ลงไม่ได้ตรงนั้นลงไม่ได้ดูแล้วพี่แค่หันมาฝั่งนี้พี่เห็นไฟแสงไฟสีส้มป้ามันคืออะไรนี่มีครู
มันต้องหากุญแจก่อน
หรือเปล่าวะเอาไว้แบบ
กายแก้วหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยมันเป็นแท่นบูชา
บูชายัน
อ๋อเทพบูชาเนี่ยเราต้องเอาแกะมาลงนี้แล้วก็เอานี่มาลาก
กระทะทองแดงเหรอ
ใช่มันต้องเอาแกะมาแล้วก็เอานั่นมาลาก
เอาแบบ พวกซาตานเฮ้ยอันนี้กุญแจป่ะเอ้ยเจอกุญแจแล้วมา
เฮ้ยสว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 ย
ประตูไหนอ่ะ
ของยั่วไป
เฮ้ยมันเปิดไม่ได้เอา
ยั่วไง
ประตูล่าง
ได้กุญแจแล้วแต่
ไม่ประตู
หรือเปล่าบี
มันเปิด
ล่างประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้ประตู
ม
เอากูขอโทษแล้วกัน
สีแดงนี้ โอเคเปิดได้ไหมมิม อ๋อ
เอาแล้วก็กุญแจ
เฮ้ย
น่าจะประตู
มาแล้ว
อ๋อประตูหน้าบ้านประตูหน้าบ้านประตูหน้าบ้าน
หน้าบ้านงั้นไป แม่งเห็นไอหัวโล้นนี่นะเหมือนแก๊งอุปสมบทหมู่อะ
เออ เฮ้ย
ไอโลนอะ
ไม่เปิดเลยบีมมีเปิดเลย
เอา
เอาไม่ได้อ่ะ
ไม่แต่ว่า
ฮะ
อ๋อไปเปิดกรงแกะก่อนกรงแกะ
โอ้ชิบหายเอ้ย
อยู่ไหนวะแกะอยู่ไหน
อ๋อเอาตามมาตามมาตามมาตรงแกอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยกง
พุทธ
วันนี้คนดู 35 คนด้วยครับ
อยู่ตรงนี้กงอยู่ตรงนี้
บีมเปิดบีมเปิดบีมเปิด
แต่ทำไมแพะไม่ใช่แกะแล้วทำไมแพะตาแดงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยเอาแล้ว
อุ้ยตกใจหมด
แล้วเราต้องตามมันเหรอ
ใช่ ก็คือต้องไปเอาแกะ
อ๋อ
ต้องไปเอาแกะต้องไปเอาแกะมาหนึ่งตัวแล้วก็เฮ้ยอย่าแยกกันนะเดินช้าๆเลยเดินช้าๆเลย
นี่ไง
เอามันเข้ารูไปแล้วเอาเดี๋ยว
ไล่เช็คทีละห้องที่ด้านบนก่อนดิบีมไป
เสียงตัว ได้ได้
ได้ปะบีมไม่ได้เหรอ
ไม่เอาทำไมต้องให้กูเป็นคนถือกุญแจเราแต่กูไม่ได้กลัวหรอก
โอเค
ก็มึงเก็บไปแล้วอ่ะ
เนี่ยก็คือแบบว่ามันต้องมีคนถือแกะหนึ่งคนใช่ไหมแล้วก็น้ำมันหนึ่งคนอ่ะเออแบบไปลาดอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปทำอะไรทอดแก่เหรอ
หน้าบ้าน
เออไปออกเลย เกมหลอกเด็กจัดอ่ะเฮ้ยน่ากลัวเลย
มัน
เออ
ผีจะโผล่มาตอนไหนอ่ะ
เกม 175 บาท
ก็ตอนที่เราเอาแกะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วประตูไหนอ่ะ
ก็ไอประตูด้านขวาด้านขวาหรือเปล่าที่เราแบบ
ไม่ได้ เอ้ยตรงๆว่าเราฟังพี่แคร์ปุ๊บเดี๋ยวมันหลงเลยว่ะ
<laughs> วิ่งว่อนเลยชิบหาย
ผมไม่กลัวผีนะผมเลยนำ
<laughs>
นี่ป่ะประตูหาเนี่ย
โอเค อะไรเนี่ยเปล่านี่เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ลองเปิดหมดละ
เฮ้ยเปิดได้นี่ไง
อุ้ย
บีม
ทำไมกำอ๋อมีด เอ้ยขึ้นไปดีขึ้นไปดีไม่ได้
บีม
ขึ้นดิ
กลัวนะขึ้นไป
บุญนำดิบุญนำนี่ไหมล่ะ
ขึ้นไปก่อนเลย คนถือฟางอ่ะขึ้นก่อนเลย
เออคนถือฟางขึ้นนำ
กูอ่ะเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยใครเนี่ยแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยรูปเนี่ยอุ้ย
พี่ถือแกะเอง เฮ้ยเอาดี
เฮ้ย
พุท
เอ๊ะเสียงอะไร
เอาฟังไหนเอาไปด้านล่างก่อนห้องนี้ก่อนอย่าขึ้นบน
โอเคขวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยจิกกันไว้ก่อนจิกกันไว้ก่อนเนาะ
เฮ้ยไม่อยากเข้า
ไอ้ โอ้ยบาดสีแม่มึงเอ้ยปะคุโอ้ย
เอาไปเอ็มเอ้ยอุ้ยต่อมาก่อน
เฮ้ยมันมีตาแดงอยู่ว่ะ
เฮ้ยเอาลูกเดียวมึงไปไหนแล้วบีม
แล้วนี่นะพี่ เอาไฟกระพริบอ่ะแบตจะหมดแฟลชจะหมด
เอาหมดเลย
เฮ้ยฟังนะเว้ยตอนเนี้ยแฟลชเราอ่ะทำไมมันกระพริบกันทุกคนเลยเหมือนจะหมดปะถ่านจะหมดเหรอ
ไม่ก็ ถ้าผีมาใกล้ๆมันจะพริบเว้ย
อ๋อเหรอ
เอ้ยมาหยิบมีดแทงผีดิเนี่ย นั่นไงตาแดงกลับ
ใช่ไหมใช่ไหมดูดิดูดิดูดิ
กูเอง
ดูดิดูดิ โอเควุฒ
แย่เข้าห้อง
วุฒไปไหนแล้ววุฒไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
อยู่หน้าผีเนี่ยทำไมมันจะทำอะไรกูได้น่ะ
โอเค
เฮ้ย
วุฒ
ไฟดับ ทางลงอยู่ไหนอะ
มาสิแม่มึงเอ้ยกูกลัวมึงกันไป ทำไร
เฮ้ยทางออก
เห็นไหม
ทางออก
เอาอยู่ไหนแล้ว
เฮ้ยอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นมึงฟังกูนะบีมไดอะล็อกก็ไดอารี่ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้เราเจอผีแล้วมันไฟดับแบบนี้แล้วก็เราทำ
โอเค
quest ต่อกูเชื่อเลย
โอเคโอเค
กูอ่ะเป็นพวกแผนผังเกมมาก่อนไอ้เหี้ยไม่มีอะไรหรอกขึ้นมา
ไปแล้วเหรอ
ตามมาเลยนะเดินเข้าทีละห้องพร้อมกันเว้ย
คือตอนเนี้ยเราต้องหาฟางไปวางให้แกะ
เพื่อน มาห้องกูหน่อยมาห้องกูหน่อย
เราอ่ะเฮ้ยไม่คือเราอ่ะ
มาห้องกูหน่อยห้องนี้เปิด
นะ
เราต้องหาฟางไปกองให้แกะมากินแล้วเราก็หยิบแกะแล้วก็เก็บถังน้ำมันไปแท่นบูชาแล้วก็ใส่น้ำมันเว้ยอันนั้นคือเรา
ได้ห้องนี้เปิดได้
อ๋อ
จะทำได้หนึ่งตัวแล้ว คือเราต้อง
ต้องการกุญแจ
เออเราต้องบูชาแกะทั้งหมด10ตัวไง
คุณต้องการกุญแจห้องสมุดอะไรเนี่ย
ใช่ใช่เมื่อกี้มันต้องหากุญแจเว้ยเพราะว่าเมื่อกี้
เมื่อกี้มึงมีกุญแจห้องเด็กเล่นอะไรสักอย่างปะ
เออนั่นแหละกูเปิดไปแล้วไงแล้วมันก็ให้
ห้องอาหารเช้าตรงนี้
เนี่ยชั้นสามอ่ะมันน่าไปเว้ยวุฒชั้นสามอ่ะ
ไม่กลัวครับ
โอเคตามมันมา
พี่ว่า ขึ้นไหม
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไหม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไปดิ
โอเคโอเค
เฮ้ยอุ้ยเปิดได้สองฝั่งเลยโอ้โหน่ากลัวทั้งสองห้องเลยมาชั้นสามกันมา
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยนี่กุญแจ
ไม่คือ
เฮ้ยได้กุญแจห้องนอนหลักมาว่ะ
โอเคโอเค
นี่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เปิดแล้ว อุ้ยอันนี้ทางลงทางลงพี่ปะ โอเค
อะไร
เฮ้ย
อ๋อ
เนี่ยเฮ้ยได้กุญแจอีกแล้วกุญแจห้อง
เฮ้ยใส่กุญแจไปดิเออเดี๋ยว
ห้องกุญแจกุญแจกุญแจ
อ่านหนังสือ
น้องเขาปุ้นอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมีกรงแกะอีกแล้วต้องเปิดไหม
ต้องเปิดดิต้องเปิดอะเอากุญแจมาเปิด
ต้องการกุญแจกรงใต้หลังคาอะไรวะเฮ้ยมีตุ๊กตาไอ้นี่ด้วย
คือภาพอะไรอยู่ป้าเหมือนแก้ยังเด็กแต่
มีตุ๊กตายางปะ อยากเทสอ่ะกูจะซอยให้ยับเลยแม่ยกนี่อะไรกูเปิดเดี๋ยวก่อนเอากูเปิดแล้วเอา
ก็ตายอะ
เออไอ้วุฒเปิดได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแกะมีแกะมีแกะ
เอ้ยเฮียตกใจมึงก็พูดให้เมื่อกี้ถูกดิ
เขาปุ้นเขาปุ้นวันนี้เขาปุ้นเขาปุ้นระวังนะ
แกะวิ่งไปไหนอ่ะ
แน่ วิ่งลงด้านล่างวิ่ง
แพะ
เปิดยังเปิดยังเปิดยัง
ลงด้านล่าง
ไม่พี่ผมเดินตามแพะแล้วตอนนี้มันมาชั้นสาม
เอางี้เอางี้เอางี้รวมรวมไม่คือรวมก่อน
เฮ้ยเฮีย
อะไร
เฮ้ยโอ้ โบ
อะไรวะพี่ พี่หนีพี่ทำไม
ชั้นสามมีผี
เฮ้ย
อุ้ยขอบคุณครับ
เรื่องไม่ คือตอนเนี้ยเราอ่ะต้องลงไปชั้นสองหรือชั้นหนึ่งเว้ย
กูอยู่หน้าผีเลย
ตรงนี้ก่อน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 
โอ้ มาจากไหนคนภาษาเนี่ย คนใส
ลงก่อนลงข้างล่าง
ภาษาเดียวกันไงไอ้
ลงข้างล่างก่อนลงข้างล่างก่อน
มันขึ้นชั้นสามไปแล้วมันขึ้นมาในชั้นสามไปแล้วผี
ไอ้บีมบีมบีมชั้นอะไรบีม
ขึ้นมาในชั้นสาม
บีมอันนี้ชั้นอะไร
ไม่รู้
นี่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 มันผีอยู่ด้านบนผีอยู่ด้านบน
โอเคไม่รู้
นี่นี่ผีอยู่ด้านบนมาสี่มาสี่โสมาสี่โส
หมาสิ
เอาอยู่ไหนอะบีมอยู่ไหน
ชิบหายมีหำ แล้วเราต้องทำอะไรเราต้องทำอะไร
ไม่รู้เอาละเพลงอะไรจ้า
ฟางฟางหาฟางก่อนหาฟางก่อนฟางอ่ะฟางอยู่ไหนฟางอยู่ไหน
โอเคโอเคโอเค ก็ฟังอยู่ในมือผมเนี่ย
โอเคงั้นหาแกะแล้วก็ไปวางฟางหา
เอาแต่เราปล่อยแกะไปแล้วนะบีมเอ้ยผีไอ้ชิบ
อุ้ย ชิบหาย
มาพี่กา
โอ้
บีม
อะไรมาโซกา
บีม
บีมแล้วแกะไปไหนแล้วว่าเราปล่อยไปแล้ววะดิ
ไม่เราจะทำไม ต้องลงไปชั้นสอง
เอาไอ้เหี้ยนั่นชั้นหนึ่งแล้วพี่เมื่อกี้
โอเคโอเคไป
ไม่
ลงมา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 
ลงไม่ไม่ลง
รอพี่ด้วยครับคุณมาแล้วมา
ไอไหวไหมเนี่ยชั้นสองเนี่ย
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
อะไรวะวุฒ
พี่แค่เนี่ยมันอยู่ชั้นล่างผีอยู่ชั้นล่าง ชั้นล่างห้องกลางเนี่ยห้องเนี่ยหน้ากูเนี่ยบีมไปสบตามาหน่อยดิ
ไหนไม่เอาใครจะศพไอ้เหี้ยมันก็ศพเลย
ไหนละแกะอยู่ไหนละลูกฟังนะเว้ยปิด
มาดิมาดิหาแกะหาแกะหาแกะ
นี่ไงแกะ
ไฟ ไหน
ไหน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 พี่
เนี่ยน่ะ
วางดิ
เนี่ยรูปภาพเนี่ย
โอ้นั่นรูปไอ้สัตว์
โอ้โห
เฮ้ยไอเสียงแพะทางข้างบนชั้นสาม
ไปดิไปดิไปดิ
อันไหนแกะสักทีเถอะเอ้ย
นี่ไงได้ยินเสียงแพะตรงนี้แหละ
เป็นไงแกะวางแล้ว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  ไหนวะ เออหยิบดิหยิบดิหยิบหยิบแกะหยิบแกะหยิบแกะ
หยิบแล้วหยิบแล้ว
โอเคไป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 แท่นไปไปไปแท่นบูชาไปแท่นบูชาก่อน
แท่นบูชาด้านหลังโอเค
หูฟังกูดีมากอ่ะไม่ใช่
ไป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 
อุ้ยไอ้เหี้ยผีกูตกใจอ่ะ
ไปไปไปแท่นบูชาไปแท่นบูชา
มันเป็น AI ผีแต่มัน
คลิกขวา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 โอเค โอเคไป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 ท่านบูชาไปท่านบูชาโอเค ตัวใครตัวมันเด้
ยากหน่อยเว้ย พี่เอาจริงๆมันคือแพะนะเว้ยมันไม่ใช่แกะ
โอเคแพ้
ย่อลาดไปแล้วเรียบร้อยอู้กาอู้กา
แต่เรียกแกะนะแหละมันติดปาก
เอา เอาเร็วเอาเร็วเฮ้ยอยู่อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งอยู่อย่าเพิ่งวิ่งอยู่
อันนี้ดู
ติดกันติดกัน มันข้างแล้วมันข้างแล้ว
เอาให้กูทำอะไรเนี่ย
กลับก่อน
ฮะ
เฮ้ยอยู่ติดกันไหม
ไฟด้านนอกเนี่ยผีวิ่งมาแล้วน่ะปะทางเข้าทางเข้าทางเข้ากดแฟนได้
เฮ้ย
ตรงไหน
หน่อยมาแล้วเหี้ย
เฮ้ยสองทางเลยสองทางเลยสองทางเลย
เฮ้ยมาดิมาดิกิ้วขวาดิกิ้วขวาดิ กิ้วขวาดิคิดก่อนกิ้วขวา
เฮียดูน่ากลัว
เฮ้ย
นี่เนี่ยทางนี้เนี่ยเอ้ยขึ้นชั้นสองไหม
มันสตันยังมันสตันยัง
เออขึ้นชั้นสองไหม
มาเทแล้วทำไงต่อ
มาขึ้นยัง
มาดิชั้นสองหาฟาง
มาชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
หาฟางหาฟาง หาฟางหาฟางแล้วก็
แล้วมันต้องบูชากี่ตัวพี่
10 ตัว10 ตัว
10
เออ
โอ้แต่เลอะนะไอ้เหี้ยกว่าจะผ่าน
ตัวเลย
กูจะฟังละ
ไปหาแพ้เลย
กลับไปหันหลังหันหลัง
ไปบินไป
แต่เราทำอย่างนี้ได้นะก็เอาฟางมาสองกัน
ว้าไอ้เหี้ยไม่ตายตีนกูชิบหายเอ้ย
เฮ้ยถ้ามันยังไม่ข้างอย่าเพิ่งคิดก่อนนะ
มันเป็นไฟแล้วมันเป็นไฟแล้ว
อ๋อถ้าเจอผีแบบนี้ค่อย
โอ้
ช้านะช้านะ
เฮ้ย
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 อะไรอ่ะ
ในห้องนี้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 เดี๋ยวเปิดให้เอาเปิดดิ
อะไรวะ แต่ว่า
ผี ฮ่าไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยกูไม่เห็นกลัว
เออ
กุญแจกุญแจ
เลย
สวยสวยสวย
ห้อง
นี่กุญแจห้องอาหาร
กุญแจห้องอาหารนี่ไงเนี่ยไปเปิดห้องอาหารก็น่าจะ
เฮ้ยผีอีกแล้ว
ไปเจอแกะ
ผีในห้องขวาเนี่ยบีมเจอ
ไปกันเว้ยไปกันเว้ย
เชี่ยผีกลัวแสงไฟ UV เหรอวะไอสัตว์
ไหนวะห้องอาหารเช้าอยู่ไหนวะ
ชั้นสองวะ
เฮ้ยมีอีกแล้วห้องขวาเนี่ย
เนี่ย
นี่แกะวาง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 
นี่ วางบีม
วาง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 
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบดีหลบดี
นากูบีม
วางฟาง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 
กูดักมันแล้วบีม
ตัวอะไรตัวอะไร
ไม่ได้
กดวางดิ
วางวางบีวางโอเคหยิบหยิบหยิบบีมหยิบบีมหยิบ
กูหยิบเอง
ไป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 ท่านบูชาไป
อ้าวหยิบน้ำมันมา
กูหยิบมาแล้วกูหยิบมาแล้วกูหยิบมาแล้ว
ไปท่านบูชาไปท่านบูชา
แค่เลย ห้องฟังไหนแล้ววะออกฟังนู่นเลย
เอ้ยเดี๋ยวเก็บ
มาหน่อยมาหาหน่อยมาหาหน่อยจะกดวาง
เอาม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 าใส่เลยใส่เลย
ไหนเลย
ใส่น้ำมันดิ
ใส่ใส่โอเคใส่มันอยู่นะ ดูซ้ายดูขวาเลยนะอย่าให้มันมากระจำจำหลังเพื่อนนะ
Not bothered.
เดี๋ยวมันต้องหาพยาบาลชุบยาก
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เอาเร็ว
มันน่าจะโผล่มาอีกใช่ปะ
ดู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 รอบๆดูรอบๆ
ทางที่เราเดินมาทางที่เราเดินมาได้ยินเสียง
รอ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 
หุย มันดังกว่าชาวบ้านเลยวะ
ข้างมันข้างมันข้าง
ไปพอตามมา
ตัว ตาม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 
โอ้ เฮ้ยเหี้ยวิ่งมาแล้วโอ้โห
เฮ้ย ขวาขวาสตัน
ผีแม่มึงเอ้ย
ไปแล้วจู้ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วเข้าบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ย
คนไหนมานี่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 ห้องนี้เขาปุ้นเขาปุ้น เข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อนเนี่ยต้องเข้ามาสตันห้องนี้ก่อนเดี๋ยวผีมันจะวิ่งห้องนี้เว้ย วุดวุดวุดอยู่ไหน <laughs> อะไรอะใครติดกำแพงเลย
ไอ้เหี้ยคอมกูแหลกเลยพี่อะรีบหนีกันไปเกินไม่กดแฟลชให้นานกว่านี้หรอหรืออะไรวะ อ้าวแล้วผมโดนขัง พี่มาช่วยผมหน่อยดิ
เออพี่หาพยาบาลก่อน
ให้ผมคานมาหาพี่แล้ว มันน่ากลัวตรงไหนวะโอ้ไอพวกไปเล่นไอพวกดูใน YouTube ได้ซัมซุงอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยได้แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อย่าพูดเลย
มา
โอ้แล้วพี่อะรีบหนีกันเกินปล่อยกูอยู่คนเดียว
ไม่ได้หนีเว้ยก็พี่บอกว่าสตันเสร็จก็วิ่งวิ่งเข้าบ้านนะ
ก็กูก็วิ่งกับชิปแบบพี่นั่นแหละแม่งคอกูแตกว่ะช็อตเมื่อกี้
นี่
ครับคิดถึงครับขอบคุณ
ใช่เหรอคุณ
แม่ง jump scare โหดเกินพี่มันโยกมาด้วยแล้วเสียงดังมาก
ครับ
ใช่เหรอ
ไอ้ห่า
อันนี้คืออะไรวะ
ไอ้แกะฟังมาฟังเจอแกะแล้วเจอแกะแล้ว
เขา เฮ้ยฟังอยู่นอกบ้านไม่ใช่หรอเดี๋ยววุฒออกไปก็ได้
นี่ไงนี่ไงแกะเจอแกะแล้วฟังมาฟังอยู่ไหน
เอ้ยนี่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 
เอาฟังมาฟังมา
โอ้พี่ผีด้านนอก
เดี๋ยวกูวิ่งตามแกะอยู่เนี่ย
ตามไปตามไปหาฟังมาหาฟังมาวุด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 
วุฒออกมาหน้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวมันมุดเข้ารูเร็วเดี๋ยวมันมุดเข้ารูน้องเดี๋ยวน้องมันมุดเข้ารู
เฮ้ยผีเยอะอะ
ดูดิมันอยู่นี่ เร็ว
ไปหาฟางมาพี่หาน้ำมันอยู่
ขี้ขวาหมดไอ้ห่าขี้ขวาหมดผีตามกู
เอาวุด
โอเคขวามาก็ฟางมันอยู่ด้านนอกไม่ใช่หรออ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโหฟางก็อยู่ตรงที่ปล่อยแก่อะพี่เต็มเลยเนี่ย3-4 อัน
โอเคโอเค
ไหนอยู่ไหนกันแล้ววะ
วุดมาวุดมา นี่ชั้นสองชั้นสอง
มาแล้วมาแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้วเหรอน้องรัก
โอเควาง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 
Morning my morning
เอาวะ
หยิบหยิบหยิบ
เอ้ยเดี๋ยวกูเก็บเอไว้ดีกว่าเผื่อมีคนตาย
เฮ้ย กูจะไปมา
เออได้แล้ว
โอเคไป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 ท่านบูชา
หายากหน่อยนะจับคอจับคอ
เออวาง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  โอเคพี่ลากก่อน
กว่าจะได้แต่ละตัวชิบหาย ไปไปไป let's go let's go we back we back we back กลับบ้าน
โอเคเลย
มีตัวนะ ซ้ายมือด้าน
พ่อใครคำควรวะฮะ
ซ้ายมือคือมีตัวเลย เนี่ย
วาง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 ฟางวางฟาง
ห้องเด็กเล่นเปิดแล้วนี่ นี่กุญแจห้องอะไรโอ้ยเฮ้ยแกแพ้มาเอาลูก
ใช่ก็กูเปิดนี่ไง
วาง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 
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เก็บดิเก็บดิ
โอเคโอเค
มา
โอเค
ไปกลับ
เฮ้ยเอา
เอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่มึงมาตีแม่มึงเอ้ยบักอีดอกทอง
ขวาเราจะอยู่ก็อยู่ไปแล้วจู้ด้านหลังมาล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 ง
ไปได้เกมมามาซานี่ข้ามาดาโซเด
ไปข้างหลัง ไปเลยจู้ น้ำมันอ่ะใส่น้ำมันอ่ะน้ำมัน
มามามานี่มาใครอะตายก็ตายไปไอ้เหี้ยกูก็ไม่ใช่ลูกแค่หลานกู
น้ำมันอ่ะ ไปไหนวะยังไม่ไหนวะ ออกไปบ้านก่อนน้ำมันอยู่ไหนเอาน้ำมันอยู่ไหนออกมายังออกมา
เฮ้ยเอาน้องมาเอาน้องมา มาครับมาขอบคุณออกมา
เกมมาละสู้เลยมา
รอสตัน ถังน้ำมันอยู่ไหนถังน้ำมันอยู่ไหนโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ตามมา
ไม่ไม่มีคนถือถังน้ำมันมา
นิม
อะไรวะ
ไอ้เบล
จะพูดก่อนจะพูดก่อนจะพูดก่อน
ช่วยวุฒิเหี้ยอะไรพี่บีม
เออมี
โอเค stun พอดี stun พอดี
ถังน้ำมันอยู่ไหนถังน้ำมันอยู่ไหน
บีมมีถังน้ำมันไหม
ไม่มี
เออบีมมี
พี่เคดี ไม่แล้วไปถือถังน้ำมันมาแล้วแป๊บถังน้ำมันมา
เอา
อ้าวไอ้เกยกูเปิดที่แกกูเปิดที่แกตรงนี้แล้วมาก็ได้
ก่อน ไม่ได้
มาก็ได้ วายผีอีกแล้วมาสีเม่เอาผีหน่อยวางฟังให้ผีหน่อยโอ้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ยมาสีเม่มึง
ต้องรอ
เหี้ยอะไร
ต้องรอ
ตรงไหนล่ะฟางไม่มีแล้วครับปุ้นนะครับปุ้นมีฟางครับปุ้น
ตั้งก่อนอย่าทิ้งหัวดิ หยิบไป ไม่
แก่ดิ
เก็บหมูมาซื้อนี่กับครับปุ้นกดตัว E นะ กดตัว E ใส่นี้
อย่า
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยทานหมด
แต่เมื่อกี้พี่
ถังน้ำมันเหรอวุฒิถังน้ำมันได้ถือมาไหม
ทานหมด
ไม่ก็อยู่กับไอ้บีมในมือไงกด
น้ำเองก็ไม่
E ดิครับปุ้นครับปุ้นกด
วุฒ
E ในกระทะกับในกระทะครับ
ทีมถือชุดมากับถังน้ำมัน
นี่เจอแล้ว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 
ใช่ใช่กด E อย่ากด
โอเค
G นะเออ
เอาปุ่นกด E ยัง
ไม่มันไปอีกแล้วกด E ไม่ใช่กด G โอ้แกไปอีกแล้วแม่งเอ้ยเฮ้ยมาหน่อย
ไอ้ทีน้ำไปแล้ว ฟางอยู่ไหนฟางอยู่ไหน
จิบหายแล้วกูบอกมีฟางมากับเขา
เอาฟางก่อนแล้วฟางอยู่ไหนแล้ว
เฮ้ยฟังไม่พวกพี่วิ่งตามแกเดี๋ยวผมไปหาข้าวฟางให้ไปนึงโอเคกูได้แล้วโอ้เมาพี่
หยิบฟางมา มา ตาม
โอ้ย
อยู่หน้าบ้าน
โอ้ย
เร็วเร็วอยู่หน้าบ้านนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โมโมโม
เล่นเกมนี้ดีจัง โอเค
ไหนโมโมฉีเอาไปลูก
อะไรนะ โอเคเก็บดิลูก
ลูกไปไหนล่ะลูก
โอเค เอาลูก
เอาเว้ย
วุด
ลูกเอาไปโอเคโอเคลูกเอา
เอา
โอเค
มันเอาตรงบ้านเราเก็บน้ำมันมากองไว้ตรงนี้เยอะๆได้ไหม
โอเค โอเค
ใช่ต้องเอาน้ำมันมากองไว้
คลิปหายกันหมดเออใช่เล่นเกมผีเนี่ยไม่ใช่เล่นเกมเงียบโอ้คอผมจะแตกถ้าเล่นใน TikTok อันหนุกพี่
เอ้ยป้าแต๋วอยู่หน้าบ้านเลยหนีป้าแต๋ว
ในเฟซผมอยากเล่นอะ
รอก่อนนี่ใครนำไปแล้วอ่ะ
อยู่หน้าบ้านป้าแต๋วอยู่หน้าบ้าน คือป้าแต๋วอยู่หน้าบ้านเลย
เอาดี
ป้าแต๋วกรีดแล้ว
ไหน
วุด
ป้าแต๋วถ่ายคลิปให้ลุงพลเหรอ
ก่อน
แฟนได้หน่อยแฟนได้หน่อยแฟน
ป้าแต๋วป้าแต๋วป้าแต๋วมาป้าแต๋วมาป้าแต๋วมาห้ามตีชิงห้ามตีชิงด้วย
ตันวิ่งดิวิ่งเข้าบ้าน
ป้าแต๋วสตัน วิ่งดิ วิ่งดิ
วิ่งเข้าบ้าน
เร็วๆใครช้าก็ตายเอาวะ
ไอ้อาจารย์เอาเข้าห้องมา
พี่แต่ฟังอยู่ด้านนอกเอาฟังมายัง
เอาดูพี่อ่ะ
เออแล้วพี่อ่ะพี่ไปทำไมคนเดียวอ่ะ
ไอ้ มึงอย่าทำกูช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้โอ้พี่เต็มเลยไอ้ยี่บ้าหายเอ้ย
ไหนกัน
วีเต็มเลยไอ้เหี้ยมึงออกมาจากที่กู
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไอ้ยี่มาไอ้กูไปทำอะไรที่เนี่ยโอ้ย บู
อีกแล้ว
อะไรวะ
มาตีเจ้คุณตายตาย
มาที่นี่
เฮ้ย
ที่มีแต่ตายืนแม่
ยัง เฮ้ยมา มาช่วยพี่ก่อน
เออบีมมา
ขับปุ้น
บีม เออสวัสดีครับ
ขับปุ้นหนูอยู่ไหนห้องนี้ขับปุ้นมาเร็ว
มาช่วยพี่ก่อนพี่อยู่ห้องไหนไม่รู้
โอ้ขวัญเอ้ยคนมาขวัญเอ้ยคนมาลูกขวัญเอ้ยคนมา บีมฟังนะเว้ยฟังตอนเนี้ยฟางเราหมดเว้ยเราต้องไปเอาฟางข้างหน้าบ้าน
นี่ไงฟางอยู่นี่ฟางอยู่นี่
ไหน
ห้องนี้
ไม่มีอันเดียวนะสิ
ผีมันอยู่ไหน ผีมันอยู่ไหน
โอเค
อยู่ห้องล่างครับ
พี่อยู่ข้างล่างพี่ตอนนี้เราไปหาแกะ
ไป พี่ไว้หายพี่หายยังอยู่
เฮ้ยพี่แกะอยู่ตรง
เฮ้ยนี่แกะแพ้ตรงนี้
วาง
เอาเฮีย
แพ้
ดิ
ไม่ใช่แกะนี่หว่าไอสัตว์เอ้ยตายแดง
ตรงกู แพ้เนี่ยแพ้เนี่ย
นี่ไงแพ้นี่ไงวาง
ฟัง
วาง
วนกดจีสวย
สวยหยิบเขาพูดหยิบ
โอเคไป
เออไป
เฮ้ยปุ้นเก็บถังหน่อยครับ
แล้วพี่เก็บมาแล้ว
มา ออกมา
ถังอ่ะ
เอาออกมานอกบ้านบีมออกมานอกบ้านแล้วเร็ว
บี มออกมานอกบ้านบีมออกมานอกบ้าน
ไม่เอาไม่เป็นไม่ไปไหนแล้วเอ้า
บีมเร็ว
ว้าวบีม
ไม่อยากเลยมันตายแล้ว
เอากีซ่า
บีม
กีเซ็งกีซิงกีซึง
วาง ดิวางแกะยังวางแกะยัง
บีมตายเหรอ
วางแกะ
ไอ้บีมตายเหรอ
วางแกะ พูดวาง
เต็มเลย
โอเค
ไอ้เหี้ยทางไปไหนวะ
บีมอ่ะใจเย็นครับพี่
ถึงแล้ว เกือบตาย
โอเค
ไม่เหมือนต้องออกกันสี่คนถึงมันยอมเผาปะ
ใช่ เอาแล้วทำไงอ่ะ
ทางไม่ต้องหยิบนะปล่อยตั้งตรงนี้แหละ
ได้ เอา เฮ้ย
เสียงอะไรอีก
เฮ้ยเดี๋ยวเราสตันพร้อมกันนะมึงฟังนะเว้ยเฮ้ยมึงเงียบ แฟดอะไอ้สตันน่ะน่าจะมีเวลาของมันวะพี่ถ้าเราไม่รีบถ้าสตันแล้วยืนมองหน้ามันก็โดนมันเด็กปะไป
ก็คือสตาร์ทเสร็จวิ่ง
พร้อมกันนะแฟดพร้อมกันนะ
พร้อมสตาร์ทเสร็จวิ่งนะ
แล้วเดี๋ยวอย่าลืมกดชิปวิ่งเลยนะ
ไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว
รอด้วย
กำลัง พี่
พี่แดกใครไอ้สัตว์พี่แดกใครอะ
ไปวิ่งชนประตู
เอาพี่โดนกินเหรอ โอ้ยมันหมาเดี๋ยวหมอคือมันอยู่ทำไมแล้วเอา
มาช่วยพี่
ไม่มันหยิบได้คนละอันไงเอ้ยนี่แกะตรงนี้แกะตรงนี้ drop เลย drop นะบู drop นะ
วางเลย หยิบมา
เฮ้ยไปบูชายันต่อ
เฮ้ย
แม่งสัตว์จำสเกลโหดที่หายเหี้ย
แต่ว่ากู
มายืน
โอเค น้ำมันอ่ะเดี๋ยวพี่หยิบน้ำมัน
กล้องกระตุกปะ
เอาวาง โอเคได้เดี๋ยววาง
เฮ้ยเดี๋ยวฟางเต็มเลยเหี้ย
โอเคขึ้นไป
เอ้ยขอฟาง
เอาเร็วกลัวแล้ว
หน่อยปุ้นขอฟางหน่อยปุ้น
นี่ฟัง
กดจีหน่อยไม่ผมจะได้กดดีๆ
เป็นไงบ้างสบายดีไหม เฮ้ยต่อก่อนครับการบีม
เฮ้ยเดี๋ยวมีนะเว้ยกดแฟนพร้อมกันนะ
โอเคได้เดี๋ยว
มาแล้วเฮีย
มาแล้ว
ไปแล้วใครอยู่ตายใครอยู่เท่ากับตายเดี๋ยวขวาขึ้นบานแล้ว เฮ้ยเสียงมันตามมา
วิ่ง
ว้าวเฮ้ยกูไอ้เหี้ย
ตกใจเขาพูดใครตายอ่ะ ใครตายไม่รู้
แล้วก็พูดโดนเหรอ
โอ้มันหามกูไปแล้วมันหามกูไปแล้ว
เฮ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่ก็
มันหามกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูเจ็บคอ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่มา
พูดเอา
เอ้า
พูดลูกมันกัดขาลูกอ่ะเอา
เฮ้ย ชูวุฒมาชูวุฒมาสวยน้องปุ้น
มาขี่จะจำเป็นต้องมาน้องมึงน้องมา
เฮ้ยมันเอากูมาทิ้งข้างนอก
บีม บีมยังมีชีวิตอยู่ไหม
แล้วผีอยู่ด้านนอกใช่ไหม
ใช่
เออใช่เดี๋ยวตรงกองฟางข้างนอกกูอยู่หน้าบ้านเลยทางเข้า
โอ้กูเครียดว่ะเราต้องทำไงวะ
ไปชั้นสามไปชั้นสาม
ไม่รู้แล้วจ้าใครจะอยู่ก็เข้าไปใครจะไปก็
ไปแทนบูชาไปแทนบูชากูได้แก่แล้วไปแทนบูชาเร็ว
ไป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 เร็วๆ
เอ้ยมันเจอผีเพื่อน
อยู่ฝั่งไหนอะอุ้ย
ทางนี้
อุ้ย
ไป
ทางนี้ออกทางนี้
ตัวคนลุก
หน้าบ้านไปวุฒไปวุฒนำ
ออกทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้ตามมา
ลงมาลงมา
ลงอยู่ลงอยู่
ตามมา ออกทางกูดิ
โอเคโอ้ทำไมบอกหรอกบ้าน เฮ้ย
เอาก็บอกให้มาหน้าบ้านดิเฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เผาดีเผาดี
โอ้ผมไม่หล่อว่ะทุกคน
เทอยู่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 
โอเคทรงเนี้ยหล่อ
เกิดมาเนี่ยวันเนี้ยโดนอีกแล้ว
อ๋อ
เอาน้องข้าวปุ้นหาย
น้องเขาปุ้นโดนเหรอ
เอาข้าวปุ้นหาย
เดี๋ยวจะน้องเขาปุ้นโดน
ไม่เป็นไรแบบพี่เมียเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องน้องน้องตายเรื่อยๆสำหรับน้องอ่ะเฮ้ยเตรียมกดแฟนหน่อยเฮ้ยเหมือนไม่มีเสียง
กูไล่ชุบอยู่เหนื่อยอ่ะ
ผีมาปะ
ที่ไหนอะ
ไม่รู้
เฮ้ยตรงประตูตรงประตูเตรียม เฮ้ยเยี่ยมแล้ว
ตรงประตูเออใช่มันวิ่งมาประตูแล้วเพื่อนขึ้นชั้นสองไหม
ไปดิบมามาน้องมาเต้นนั่นนะมีได้ไหม
ปีด
โอ้เยอะเฮ้ยเฮ้ยแฟนหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยช่วยหน่อยเฮียแฟนหมดไอ้ห่าเฮ้ยมาน้องมาเต้นมาลาเราพี่ได้ไหม ลา
วิ่งไปแล้วมันเอ้ยเอามัน
พี่สตันอะไรวะพี่แบบ
เดินตาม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 
ตาม
เดินตาม
ไม่ทำไมไม่เชื่อสตันก่อนหัวใจจะวาย
ใครมันสตันแล้วชุบดิใครก็ได้ใครมี first aid อ่ะ
โอ้
แดกหัวกูแล้วไอ้เหี้ย
ไป
ไม่ช่วย stun ก่อนผมกูขี้ขวาจนไฟส้มหมดอ่ะ
หาแก้หาแก้ก่อนหาแก้ก่อนไอ้ทางหนึ่งทางหนึ่งทางหนึ่งอุ้ยอะไรอะ
อ๋อนี่เราอยู่น้ำบ้านเฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรก่อนเนี่ยก่อนเนี่ย
ด่ามาได้พี่ด่า
มาเขมาโซ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
มิซามุซา
ไปแล้วจูบีมบีมนำบีมนำ
มุซามุซู มุจูดิซามุจามุจู
อะไรบีมนำโอ้เอาใจนำก็ได้เอา
ยาโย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 อามาอามาเล
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเราต้องหาเว้ยเราต้อง
โยโยโย กระจอกไอ้เหี้ย
ไม่อยากอยู่คนเดียวช่วยหน่อย
เฮ้ยมึงมากันดิแล้วปล่อยกูอยู่คนเดียวทำไมเนี่ย
มึงอยู่ชั้นไหน
กูอยู่ที่บูชาแล้ว first
ฮะ
aid อยู่ทางเข้าที่บูชา
ฮะ
เอา
เฮ้ยลงดิลงไปหา
เอาพูด
อะไรทำไมไม่มา ก็ผมจะมาปล่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงมาไอ้สัตว์ เนี่ยกูดู กูบอกให้มึงมามึงก็ไม่มากันน่ะ
มันโดนตรงไหนอ่ะ
กูโดนแดดอยู่ที่บูชากูได้แกะกูจะวางแกะลงกระทะ
ไอ้เหี้ยไงสะดุ้งไอ้สัส
เฮ้ยไปหา first aid มาเร็วเดี๋ยว
เจ้าวุฒก่อน
แม่งไม่ฟังกูเลยอ่ะ
พี่มาพี่วุฒมา
โอ้เหนื่อยอ่ะแม่งพี่ทำดีเดียวแต่ไม่ตามกันวิ่งเข้าบ้านกันเพื่อทั้งที่มีแกะอะโหลมาปักไปออกเลยออกเลยมา
เหี้ยวิ่งหลายด้วย
ไม่ตาม
ที่บูชาเลยไม่รู้ในมือกูมีแกะปะเนี่ยไม่มีแล้วกูไม่มีแกะแล้วนี่ฟัง
มาแล้วมันมาแล้ว
นี่แกอยู่นี่เอา
วาง
มาอีกแล้ว
ดิวางดิ ตัน
มาอีกแล้ว
วางก่อนหยิบแกะหยิบแกะหยิบแกะมาหยิบแกะมา
ไหนอะ ไปได้เฮีย
ละ
ไอ้
แม่เย็ดไม่พี่แฟดอะต้องกดพร้อมกันไม่งั้นผีจะไม่สตันผมกดคนเดียวไม่ไหว
ไปดิ ใช่ ตลกแท้เกิน
ถูกใช่ป่ะเจเอาเมตี้
ไอ้หุ้ยเก้าแล้วเว้ยเฮ้ยแปดไหวสัตว์
แปด
นี่
เฮ้ยมันมารอรับแล้วมันมารอรับมีนะกดดีๆแล้วเดี๋ยววิ่งจูเข้าบ้านโอเคป่ะกูมีฟาง
มาเลย เว
เนี่ยเอาหยิบฟางไปดิหยิบฟางไปดิ
พี่ ไป
เฮ้ยมา
อัพ
เหี้ยมันจะแดกกูแล้ว
บ้านเข้าบ้าน
กินหมูสังโกกินตึงกินตึงกินกินตึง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  เหี้ย กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ทำอะไรเลยโมพ่อมึงเลยเดี๋ยวกูต่อยมึงหรอก จะไป
เฮ้ยมันจะมาลากเพื่อนออกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรผิดมึงฆ่ากูเพื่อคนอะมันไม่อยู่ด้านหลังกูหนึ่งคนแต่มึงก็ไปทำมันมึงทำกูเพื่อ
แค่เห็น
เก้าแล้วเก้าแล้วเก้าแล้ว
อ้าวไอ้นู่นไปเผากันแล้วเหรอ
เออก็กูเอาแกะไปแล้วเว้ยแล้วกูก็โดนมันฆ่าตรงนั้นเลย
ให้มาคำราม
ผีโลกการ์ตูนแต่ไมพี่วุฒิกลัว
เฮ้ยเอาผมฆ่าโลก
มาจำสเกครับเฮ้ยผีลงไปแล้วผีไปล่าผีไปล่า
ไปล่าแล้วมันวิ่งไปแล้ว
อยู่ด้วยกันมึงฟังกูสองคนอยู่ด้วยกันแล้วกดแฟลชพร้อมกันถ้าไม่ทำไม่ได้แล้ว
รอน้องปุ้นกูปุ้น
บีมันเป็นอะไรบี
มันข้างมันข้างดิ
เอ้าโหพี่เราจะเสร็จ
เขาปุ้นดิพี่
quest กันแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยเอ็ดอยู่นี่เอ็ดอยู่นี่
ไปชุบไปชุบก่อนไปชุบก่อน
ข้างในกล่องในกล่อง
ไปชุบก่อน
มึงชุบดิ
ชุบพี่ต้องตัวที่ชุบแล้วตัวที่ชุบแล้วมันยังไม่รอด
เฮ้ยจุบข้างอีกอันหนึ่งเร็ว
กู
ชุบก่อน
มึงออกดิไอ้สัตว์
หายัง
แผ่นดินสะเทือนแล้ว
ตัวมึงคันอ่ะ
หายังพี่เทศเทศกันก่อนมันจะ
กูชุบไปไกลๆตีนเฮ้ยอยู่เป็นกลุ่มอยู่เป็นกลุ่มเดี๋ยวกดแฟลชพร้อมกันอยู่เป็นกลุ่มแล้วกดแฟลชพร้อมกันฟังนะ
หาเอ็ดมาหาเอ็ดมาหาเอ็ดมา
เฮ้ยไม่มี AED แล้วไม่มี AED แล้ว
เฮ้ยผีไปแล้วผีไปแล้วผีขึ้นไปแล้ว
รอ
พี่เลยว่ามึงกดดีกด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 
แล้ว
กด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวชิบหายแล้วไปชุบข้าวปุ้นไปเพื่อนแล้วไปชุบข้าวปุ้นเอ้ยไอ้โหลนไอ้โหลน
หายแล้ววุฒ มาครับวุฒ
โอ้ยอีเอ้ย บีม
เอ็ด
ตาผีมาแล้วต้องกดพร้อมกัน
เอ็ดเอ็ดอยู่ชั้นสองเอ็ดอยู่ชั้นสอง
ไอ้บีมไปไหน ไอ้บีม โอ้ไม่ไหวอ่ะ
เหี้ยเราไม่บอกกูเลยมึงอะ
ไม่โอ้โหเดินตาย
มึงไม่ได้ไอ้ยังไม่ไหวหมูไม่ไหวแม่หนูไม่ไหวโอ้กูโดน
อยู่ไหนไอ้สัตว์
jump scare
เทกันก่อนเทกันก่อน
กูวิ่งไปหามึงเนี่ยกูโดนเลย
กูโดน jump scare
ขับเหี้ยอะไรสัตว์
โอ้ โอ้ โอ้ยกี่เนี่ย
มันปวดหัวเพื่อนมันปวดหัวมันปวดหัวเพื่อนมันปวดหัวมันจะเป็นไอรอนแมน มันปวดหัวแล้วมันวิ่งไปแล้ววุฒ
เอ้ย พี่ต้องชุบต้องชุบ
มันวิ่งไปแล้ววุฒ
จุบพี่อะไรกูโดนผีกินตีนตายเนี่ย
กูกลัว
โอ้อะไรอะทำไมเราไม่ผ่านเราอุตส่าห์ได้9 ตัวแล้วว่า
โอ้ โอ้
คำบอมึงเด้
เหี้ยต้องไง โอ้ยเฮียกูทำเต็มที่แล้วมึงดูกูนะมือสังหาร28ช่วยเหลือ 9 ผู้พิทักษ์11
แหมยิงผี เฮ้ยทำไมไม่มีแบบวางแกะกูวางแกะอะเต็มเลยอ่ะ
ไร้รอยขีดเคียง
ไม่พี่มันมึงรู้ป่ะพลาดตรงอะไรเราไม่อยู่รวมกันเว้ยแม่งแค่กดแฟลชใส่กันตั้งแต่กูวางผีแล้ว ตั้งแต่กูวางแกะไอ้เหี้ยกูไปแท่นบูชาคนเดียวพวกมึงวิ่งเข้าบ้าน ชิบหาย
ก็เหมือนกูเมื่อกี้